ดึงบ่ ดึงก่อนบ่ ดึงออกบ่ โอ้ คักปานหยังบาดนี่พี่น้องเอ้ย ห่าน บัดเฮ็ดแล้วก็แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ อันนี้บ่ตอกเสริมบ่อ้าย เดี๋ยวนี้นี่ มันมีแนวเข้าได้นี่
ยัง ยัง
ตอกครึ่งก่อนเนาะ
โดย
ครึ่งก่อนแล้วค่อยไล่ตำหลัง พี่น้องเอ้ย ทางพ่อน้องนุ่นนี่ มีความสามารถอยู่นี่แหละ ต้องดึงออกมา เดี๋ยวสิดึงความสามารถออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เอามายืนนี่ลูก มายืนนี่ จับซอยพ่อเด้อ เฮียนเฮ็ดซอยลาวแล้วอะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ หมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ทุกคนเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับมาทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขออนุญาตใส่หมวกพี่น้อง แดดแฮงหลายมื้อนี้ก็พี่น้อง ฝนยังบ่ตกอยู่ทางพี่เนาะ ตกอยู่ก็เป็นบ่อน ตกบ่ทั่วว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย โดยทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาปันสุขทางบ้านน้องนุ่น บ้านน้องนาวินพี่น้องเอ้ยเนาะ มีข่าวดีหลายๆอย่างสิมาบอกเพิ่น มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ข่าวดีหลายพี่น้องเอ้ย นับว่าเป็นข่าวดีหลายเลยเนาะ นับว่า แล้วก็ได้ซื้อ คือทางน้องนุ่นก็อาการที่ว่าเพิ่นบ่สบายเนาะ เพิ่นก็เซาแล้วพี่น้อง ก็เลยได้โอกาสลมกัน แล้วก็สิซื้อตะนางพี่น้องเอ้ย ซื้อตะนาง ซื้อตะนางอันนั้นมาอ้อมฮั้วหั่นแหละพี่น้อง มาอ้อมฮั้วสวนผักนั่นแหละ แล้วก็ซื้อตะปูพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะปูแล้วก็ซื้อแนวกินมาให้เพิ่นเล็กน้อย เป็นข้าวจี่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งติดตามนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดมาก็ได้ซื้อ ซื้ออันนี้แหละพี่น้องเกือบเบิดเกือบ1,000 บาทตัวนี้ 1,100พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินลาวก็500,000นี่แหละ500,000เกือบ500,000เนาะก็เกือบฮอด 1,100พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณ30 เมตรเบิ่งว่าจักสิพอหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พอได้ใดก็สิเอามาเติมใส่แต่เอา30 เมตรก่อนแล้วก็ได้ซื้อ ข้าวจี่เนาะ พี่น้องเอ้ย เอ้า
สบายดี
สบายดีน้องนุ่นกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ มื้อนี้เฮ็ดสวนผักบ่มื้อนี้
โดย
มาพี่มาพี่คันยังบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าเพิ่นว่า มื้อนี้สิมีแต่ข้าวดี เนาะหลายๆข้าวอยู่ดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อีหล่า
ขอบใจ
งามเนาะจักความนี่เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคเบิ่งเดี๋ยวสิปลดอันนี้ให้ก่อน อึบปั่นกันกินเด้อข้าวจี้ให้น้องนาวินอย่างนำพ่อเจ้านำพ่อเจ้าได้กินแล้วบ่
บ่ เรากินแล้วเฮาก็บ่ฮู้
คือว่าเห็นซักเครื่องอยู่พุ เนาะเพิ่นก็ลุกมาซักเครื่องพี่น้องเอ้ยโอ้เหี้ยครับ ก็สิประมาณ30 เมตรพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวให้ สิให้น้องนุ่นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นชวนกัน น้องนาวินอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่
ป้าเจ้าได้ซะ
อยู่
พอดีพากันเฮ็ดซอยกันเนาะ
โดย
แต่ว่าแล้วไว้ลืมพี่น้องเอ้ยลืม ตะปูพี่น้องตะปูคอนตีมีอยู่เพิ่นน่ะ เกือบลืมตะปูเนาะทุกคนเอ้ย ตะปูก็พออยู่บ่ส่ำนี้แต่ว่าใหญ่โพดประจักษ์ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พากันไปหากินข้าวก่อนเนาะกินข้าวแล้วจังเฮ็ดโอเคปะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวนั่งถ่ายอยู่นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเป็นภาพที่อบอุ่นสบายดีเด้อ โดย พร้อมหน้าพร้อมตาที่พากันอ้อมอันนี้บ่ แดดช้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นอ้อมให้เบิ่งน้อยนึง อ้อมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง พอดีพอน้องนุ่นเติมพลังก่อนว่ากินข้าวจี้ซื้อข้าวจี้มาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย30 เมตรหนึ่งได้สิพออยู่พอเนาะ ฮะ ให้พอน้องนุ่นกล้ามึงดูกล้าว่าพออยู่บ่
เหลือ
เหลือบ่
โดย
30 เมตรได้นี่ เมตรหนึ่งทำอิฐคิดว่าเมตรละ 10,000พี่น้องเอ้ยบ่แม่น เมตรละ 15,000 17ต่อได้15 30 เมตรก็ตกอยู่ เท่าไหร่วะพี่น้องหักเขาไล่รวมเบิดนั่นห่วยเกือบ500,000เนาะพี่น้องเนาะ พอเพียงเฮียงหน้า ตะปูได้พออยู่บ่ส่ำนี่
พอเนาะ
โลหนึ่งพออยู่ดอกเนาะ
โดย
บ่พอก็ซื้อตื่มใส่อีก เจ้าบอกข่อยเบอร์ 5 เด้ ข่อยก็เลยเอาเบอร์ 5 ให้ เบอร์ 7 น่ะมันสิใหญ่โพด เบอร์ 7 เบิ่งพี่น้อง นี่ พอดีส่ำนี่ ตอกแล้วเฮาก็ทุบบ่ ตอกแล้วเฮาก็ทุบหักลงเนาะ
โดย
ฝานี่ก็กันได้อยู่พี่น้อง หนาเติบ พอน้องนุ่นกินก่อนพี่น้อง หนาเติบอันนี้ เดี๋ยวตอกอันนี้ ตอกอันนี้แล้วมีข่าวดีบอกอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย รอฟังนำกันเนาะ ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะพี่ ป๊อ โตคือได้หมวกเท่แท้อันนี้เหรอ อ๋อ ให้โกเวียดอันนี้ โอ้ อ้ายจะไปเก็บเหล็กบ่อ้าย โอ้ ให้โกเวียดน้อยอันนี้ ไผซื้อให้นี่ โอ้ ซื้อทั้งเสื้อทั้งหมวก ซื้อพร้อมมื้อซื้อเสื้อนี่บ่ เจ้าเอาน้องเด้อ เจ้าเอาน้องให้แม่อ้อมฮั้วก่อน เจ้าเอาน้องถ่าอยู่ฮ่ม แม่น้องนุ่น แม่อันป้ากับน้องนุ่นก็เป็นคนจับให้พ่อตอก ข่อยก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง ข่อยก็ช่อยเด้ ข่อยก็เนาะ โอเคพี่น้อง จะได้ตัดภาพไปเบิ่งเพิ่นตอกฮั้วนำกันพี่น้องเอ้ย สวนผักเพิ่นก็สิได้เริ่มเฮ็ดแล้วบาดนี้ โอเคพี่น้อง โอ้ย เป็นภาพที่เบิ่งแล้วแล้วก็มีความสุขพี่น้อง ดึงบ่ ดึงก่อนบ่ ดึงออกบ่ คันสิช่อยนี่บ่มีคนถือกล้องให้ทุกคนเอ้ย เริ่มแต่ทางใดก่อน เริ่มแต่เสาพุ้นเนาะ เสาใหญ่พุ้นเนาะ
ประตูเข้าใช่ไหม ประตูเข้าหั่นเนาะ
ฮะ
เข้าทางนั้นแหละประตู
เข้าทาง แล้วบางรักทางนั้นแหละประตูก็ได้
เข้านี่บ่
ประตูทางนี้บ่ เช็ดทางนี้บ่ เพิ่นแนประตูอยู่ สิเอาเข้าทางนี้บ่ เจ้าแนทางนี้บ่ ประตูเพิ่นเฮ็ดเบื้องนี้เด้พี่น้อง เอา เลือกเอาโลด สิเฮ็ดอยู่ไส เช็ดอะไรเช็ดอะไรบัดนี้
ครับ
ตัวนี้ใช้ได้ตอกทางในเด้อตัวนี้เนาะ
พออ้อมแถวนี้เลยก็ตัดอันนี้ตัดมาตัดก่อน
ตอกหอบแล้วแหล้ว ตอกรถนี่ตอกใช่นี่ก็ได้นี่ ตอกใช่นี่พาตัวนี้ นี่ตอก
มาคนตีนนู้น
ตอกลุ่มตอกเทิงแล้วแหละนี่ ตอกครึ่งตัวเทิงก้อนบ่อหรือว่าตัวลุ่มก็ได้
เล็กตะปูก็เอา
พอน้องนุ่นเป็นคนนำพาพวกนี้พี่น้องมันเห็ดเป็นเบิดได้หยังก็ได้
เอ้ยลักบ่พอลักหนึ่ง
ฮะ
จะตอกที่บันไดจะงัด
บ่ได้จะเอามาเสริม
โดย
ตอกแก้ไขไปก่อน
ลุก
พอน้องนุ่นคำนวณผิดพี่น้องเลย
มา
บ่พอลักหนึ่งเพิ่นว่า เรือบ่หรือพอเรืออีกบ่จักนี่ข่อยว่า ผ่านี่เนาะ น้องนุ่นจับใส่พอไหม จับใส่พอลูก แก้ไขไปก่อนพี่น้องเอ้ยมันว่าสิ ใส่ตะนางเล็กกะ มันใส่ทึนหลาย กับอีกอย่าง เพราะว่า พี่น้อง เพราะว่ามันไก่เข้าได้ตะนางเล็กนะมันเป็นหู เห็นได้พอน้องนุ่นโอเคบ่
โดย
น้องนุ่นจับนี่จับให้พ่อนี่บอลมือนี่ จับดึงขึ้น
โย
ไม่รู้
ไม่ดอกเนาะ
ไม่เป็น
จับแล้วจะงานลักมาเสิร์ฟไหม ไปแบกลักอยู่ห่วย
พอน้องนุ่นว่ารักบ่พอเดี๋ยวเพิ่นสิไปรักมาเสริมอีก สูงบ่ข่อยชื่อตัวสูงได้นี่เนาะ ตัวสูงเลยมันมีตัวสูงตัวต่ำบ่อันนี้ น้องนุ่นเด้อเป็นคนฮดอันนี้เด้อแต่ละมือเด้อ โหทางป้าเราก็ เป็นคนอัน ขึงขึ้นเอาน้องนุ่นเป็นดึงขึ้นซอยป้าผู้ดึงแบบป้าเฮ็ดนะ ดึงเบิ้ง ไอ้ดึงขึ้น โอ้ยเหลือบักหลายๆนึงอันนี้เนาะ
เหลือเนาะเหลือ
อ่ะเหลือดีกว่าบ่พอพี่น้องเอ้ย ห่านประเทศแล้วก็แป๊บเดียวนึงเนาะอันนี้บ่ตอกเชิมบ่อ้ายแต่นี่มันมีแนวเข่าได้นี่
ยัง
ตอกครึ่งก่อนเนาะ
โดย
ครึ่งก่อนแล้วค่อยไล่ตำลังพี่น้องเอ้ย สูงพอประจักษ์อันนี้ตีนมันนี่ เข่าได้ได้นี่ห่าน ไก่เข่าได้ได้นี่สูงโพด หรือว่าสีไส้เอาดินถมบ่
ได้จัง
ไปแล้วส่วนดินมาถมบ่
โดย
เฮ็ดแบบนั้นเอาบ่ มาแล้วเอาดินถมตีนเอาเนาะติดตัวลุ่มมานะพี่น้อง เอาดินถมเอาทางลุ่มนี่ แดดช้ำทุกคนเลย สู้ๆพอน้องนุ่นเอา ปึ๊บ พามาเบิ่งน้องนุ่นกับป้าเพิ่นช่วยกันพี่น้องเอ้ย ทางได้ทางเข่าจงแล้วเนาะ เราก็ต้องจงไว้แล้ววะ ยังคือปิ้นหัวปิ้นหางหวาน
มันบ่ถือกับเพิ่นอันเข้า มันคนละข้างกันอันนี้ละปิ้นไม้ ดึงตัวนี้ลงลูกดึงข้างตีนลง
เบิ่งนี่ให้ป้า ผิดเบื้องบ่เฮ็ดผิดเบื้องกิน
เฮ็ดผิดเบื้อง
ไปแล้วนี่กันน้องนุ่นก็เสียหญ้านี่เนาะ ตามแถวนี่เนาะ
โดย
แล้วก็เอากบมาหุ้งหัวสิงไข่ มันยังมาปลูกมาเน็บใส่โอ้ยคักปัญญานี่ก็อันนี้ก็ แป๊บเดียวนึงพี่น้องเอ้ย
เอากัน
คันว่าพอน้องนุ่นมีเวลากะ บัดลงห้วยลงหยังก็ไปเอาลักมาเสริมอีกเนาะมันว่ามันน้อยโพดอันนี้
โดย
มันน้อยโพดได้นี่ ได้น้องนุ่น โทรศัพท์ให้เฮียนี่ ฮะ
เอาแล้ว โทรศัพท์เฮีย จนว่าเหยียบเนาะ
<laughs>
นอกเฮิงบ่ได้เลยนะ
โทรศัพท์เฮียเนาะข่อยเห็นข่อยเก็บเอาได้ ข่อยเก็บเอาเมื่อขายเอาเงินเสียได้ข่อย
โทรศัพท์ห้างแล้ว
มีแต่บัตรตัวใดมันต่ำเขาก็หาไม้มาเสริมเอา
โดยอันเดิมเฮาดึงนั่นนี่ก็ได้มันต่ำ
เสริมทางในเฮานี่
ดึงเลยตอกนั่นนี่ก็ได้มันเข่งนั่นนี่ก็ได้
มันก็บ่ได้กันอย่างไรเราการใกล้อะไรเนาะกันไก่
โดยมีแต่ไก่กับแบ้หั่นแหละ
ไก่กับแบ้พี่น้องแต่ได้อยู่กันแบ้
โดย
แบ้มันเห็นพักนี่มันห่วย
มันชูซีแต่ได้แบ้มันหาทางเข้าได้เลย
เพิ่นเลือกเพิ่นเนื่นเพิ่นว่าเอาทางพี่เพิ่นว่าทางเข้า ทางพี่เพิ่นว่า แดดฮ้อนอะไรอันนี้ กินน้ำเย็นๆเด้เนาะ เป๊ปซี่เย็นๆคักๆจะน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ครึ่งแล้วก่อน เดี๋ยวสิไปซื้อเป๊ปซี่ให้เพิ่น โอ้คักปันหยังบาทนี่พี่น้องเอ้ย ยังแต่ในพักเนาะในพักนี่เอาในยังแน่ก็มาเชิมอีกนะ
ผักกาดซ้อม
ผักกาดซ้อม
โดย
ผักกาดซ้อมพี่น้อง ผักกาดซ้อมนี่เขามีแล้วนะผักอย่างก็ลูกผัก
ผักบุ้ง ผักหอมป้อม
ผักบงผักหอมป้อมแล้วเอาผักกาดซ้อมมาอีกเนาะ
โดย
นานชำนี่นี่เขาได้หลายเติบบ่เขาปลูกนี่
ได้หลาย คันเฮาหว่านเต็มนานนี่ก็มันก็ทั่วเบิดบัดเวลาเฮาเอาบงออกนะ
ชีนานพี่น้อง
โดย
ผักบงเอาจักซองบ่ผักบงหนึ่งก็ได้ผักบงแห้งหลายผักบงเนาะ
โดย
พอมันได้ขึ้นเกิดนี่โอ้ยผักบง
หลาย
กินซองเทื่อพอได้ผักบงนี่ตัดกินแล้วปงแหม ปงอีกก็ได้กินอีกจนหอบซองพุ่นเนาะ
โดย
หอบสามเลยกินบ่ได้เลยพี่น้องมันแก่บาดนี่ พอน้องนุ่นใส่แบบเผ็บพับเอาเนาะ พับอยู่เทิงนี่แบบนี้
ตัวเจ้ามันวิดตีนมันได้หมุนใกล้หมุนได้ทางตีนมันนะ
เฮาบ่เฮ็ดให้เคินลายเนาะหรือว่าเฮ็ดเคินกะเวลาเราสิเอาดินมาบ่ เราสิเฮ็ดแบบเอาดินถมเอาบ่ เอาดินป้านเอาคือคันนานี่
แม่น
แต่ว่าคันแบบนั้นน่ะคันว่าเฮาปะดนไปเลยนะแบบบัดเฮาอยากฮื้อแหละขาดบ่ได้
ขาดเลย
ขาดได้เพราะว่าดินมันกัดผานี่นะ
จับหน่อยจับช่วยพ่อตัวนะ
จับดึงขึ้นบอลพอดึงนะถามเล่าดึงนะใด แถวแถวยิ้มมันนี่เฮากา
ปลูกหัวสิไข่แถวนี้ ปลูกหัวสิไข่ปลูกมะเขือตามนี่ก็ได้
หมักเพชรหมักเล่น
ในหัวมันอันมันมีผ่านี่อยู่แล้วมันแปรมันบ่จองดอก
ลักๆแม่นหมักเพชรเนาะ
โดย
หากแบ้มักชุดแล้วหมักเพชรนี่
มะเขือนั่นไปอันตากนี่แหละ ว่าสิกล้าตัวเจ้าเอามาวานนี่เด้มันสุกฮะหมากตัวมันสุกนั่นแหละจะได้แนวมันหมากเพชรขาวเพชรใหญ่นะ ก็เลยตากหมากมันเมียนแต่จังสิกล้า
หมักเล่นได้ปลูกง่ายบ่
ง่ายอยู่
เล่นหมักเขือ ปลูกแล้วตัวเฮากินแต่ละมื้อ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยหลายเวียกอยู่ถ้าฟังข่าวดีบ่ต้องเมื่อยมื้อนี้ถ้ามีข่าวดีเล่าให้ฟังอันนี้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ลักหัวแล้วนี่คำได้ลักชำนี่เบิดนี่คักอยู่ดอกอันนี้ ช่วงนั้นบัดพ่อน้องนุ่น พอดีกำลังงานพื้นนะช่วงนั้นรถ <laughs> บัดนี้เรียบร้อยบัดนี้กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเลยให้เป็นแบบนี้ตลอดไปบัดนี้เนาะคนกับคนนี่ชงดุอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยคือบ่เคยเห็นคือบ่มีรถไถบ่ได้มีจักเทื่อบ่รถไถ
รถไถนะแต่เฮ็ดนาตั้งแต่นางนุ่นยังน้อยๆวันนี้แหละก็ขายเบิดทั้งนาทั้งรถไถทั้งงัวขายป้อมอยู่ที่เพิ่น
เอา
ขายเบิด
เนาะบ่เป็นหยังหาเอาไหมพี่น้องเอ้ยเอาใกล้สิแล้วแล้วเฮ็ดจะน้อยกับพักผ่อนเนาะแดดจะน้อยพักผ่อนกินน้ำก่อน
อ้าวเด็กน้อยไปทางไหนเลยบ่มีไผเอาบ่เดยวนี่
<laughs> มาให้เจ้าไปเอาก่อนก็ได้พี่น้องต้องไปเอาน้องน้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ได้จังหวะหนึ่งกันเอา
เอาหนัง เอาเป๊ปซี่บ่หรือเอ็มร้อย
อันหยังก็ได้
เอาหยังก็ได้ เด้ เอาหยังก็ได้ คือเกิบมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื้อเกิบมาโลด โอ้ย ว่าสีนี้บ่มัก เพิ่นว่า แบบนี้บ่มัก มื้อนั้นก็ถามเพิ่นเกิบเอาแบบใด ว่าแบบใดก็ได้เพิ่นว่า หน่วยตู้สิทธิ์ก็จัดอีแตะให้เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาน้ำเอาหยังก็ได้เนาะ เอาเป๊ปซี่น้ำก้อนเย็นๆ พี่น้องเอ้ย แนมมาดูหา โอเค พี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปเอาเพิ่น หาน้องนุ่นออกมาพี้ลูก ออกมาพี้ทางพี้ สิถ่ายรูปคู่ให้กับพ่อนี่ เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเนาะ ทางพ่อน้องนุ่นนี่ มีความสามารถอยู่นี่แหละ ต้องดึงออกมา เดี๋ยวสิดึงความสามารถออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เอามายืนนี่ลูก มายืนนี่ จับซอยพ่อเด้อ เฮียนเฮ็ดซอยลาวแล้วอะ ทางน้องนุ่นกับป้าเพิ่นก็ซอยดึงงานขึ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ย้อนอยู่เด้นี่ นี่ดึงทางลุ่มซอยพ่อบัดนี้ ดึงตีนมันไปนะ เห็นบ่ ดึงตอนละพาดึงนะ ดึงแฮงๆ เข่งๆ แฮงๆ ใส่แฮง ได้เสาใหญ่เบิดแบบนี้คักอยู่ดอกเนาะ นี่ ตัวนี้มันคานี่ มันเกาะอยู่นี่ ตะปูเด้ มันมีตะปูเด้ ตะปูเด้นี่ สำคัญทางตีนมัน เฮาต้องเฮ็ดเข่งๆ เนาะ แถวเทิงมันบ่ปานใดก็ได้ดอก ทางลุ่มมันบัดย่านมีแนวหมุนเข้านะพี่น้อง อ้าวโตแดดซ้ำทุกคนเลย แป๊บเดียวเพิ่นก็แล้วแล้วอันนี้ อ้าวครึ่งทางแล้ว เพิ่นต้องจิกจิกคักๆพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิชวนเพิ่นนะ พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อนเพอมันแดดแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะสิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องนุ่นแล้วก็พ่อกระตุชิดตลอดมาพี่น้องเอ้ย ทางพ่อน้องนุ่นนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปกติแข็งแรงเรียบร้อยบาทนี้คือจิบ่ได้ใกล้แล้วบาทนี้เพิ่นว่า 100% พี่น้องเนาะดีใจดีใจนำแฮงเนาะ ได้ดึงเพิ่นขึ้นมาจากขุมนรกพี่น้องเอ้ย ได้ช่วยเพิ่นขึ้นมา ก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้ต้องการหยังนำเพิ่นต้องการแต่ขอให้เพิ่นเป็นคนดีของพ่อคนดีของ เอื้อยเพิ่นแล้วก็คนดีของสังคมพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ดึงเพิ่นขึ้นมาจากขุมนรกขุมนั่นแล้ว ดีใจแฮงหลายพี่น้องเอ้ย เป็นบาทก้าวหนึ่งที่ว่าดี แล้วก็ต่อไปนี้ก็สิให้เพิ่นปลูกฝังเลี้ยงสัตว์พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนแล้วสิให้เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเฮ็ดไปเทื่อละขั้นเทื่อละตอน ขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆ ทุกๆ คนที่เป็นห่วงเป็นใยติดตามรับชมมาตลอด ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดพี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือทางน้องนุ่นแล้วก็พ่อก็ติดต่อหาตุสิทธิ์ได้ ตุสิทธิ์ก็สิเป็นสะพานบุญให้เด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็หลายๆ คนพี่น้องที่ว่ายังมีครอบครัวที่ว่ายังมีผู้ที่ติดยาเสพติด กะฝากพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เฮ็ดให้พ่อน้องนุ่นเป็นตัวอย่างให้ทุกคนแล้วก็สังคมให้ได้พี่น้องเนาะ ข้อยเชื่อว่าลาวต้องเปลี่ยนได้เลิกได้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าเฮาหลงผิดพลาดไปแล้วเฮาบ่มีโอกาสกลับมาซื่อๆ พี่น้องเนาะ ขาดกำลังใจ บางคนก็ขาดคำแนะนำ ขาดแบบว่าผู้นำ ขาดผู้ให้โอกาสพี่น้อง แต่มามื้อนี้พ่อน้องนุ่นก็ได้รับโอกาส และเพิ่นก็ได้รับเอาโอกาสนั้น และเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องเนาะ ให้เป็นหลายๆ คนหลายๆ ให้เป็นตัวอย่างพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดี